สวัสดีครับ ตอนนี้เดินเดี่ยว อยู่ที่บริเวณถนนราชดำเนินนะครับ มาดูพื้นที่ตรงนี้ ว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับ ตรงนี้เป็น เขาเรียกว่าสี่แยกคอกวัวนะครับ นี่ก็เป็นถนนราชดำเนิน เราไปเดินดูกันครับ ไปกันเลยครับ
869
ถนนเส้นนี้ ช่วงใกล้ๆ จะถึงวันหวยออกนะครับก็ดูคึกคักนะครับ มี ประชาชนมา ซื้อฉลากกันแถวนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดู ตรงด้านในครับตรงที่เขาขายสลาก กันจริงๆจังๆนะครับอันนี้เป็นด้านนอกนะครับตรงนี้ก็มี ขายนะครับราคาก็อาจจะ แตกต่างกันไปนะครับ แล้วแต่หวยดังหวยไม่ดัง อันนี้ผมก็ไม่รู้หรอกว่าอันไหนดังไม่ดัง นะครับเราไปดูด้านในกันเลยครับ นี้เป็นด้านหลังนะครับตรงนี้จะเป็น ที่ขายสลากกินแบ่งของรัฐบาลนะครับ ใครชอบเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคก็มา ตรงนี้ได้เลยครับ มีเยอะมากครับและ มีทุกราคาเลย เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงมาที่นี่ครับ สลากกินแบ่งรัฐบาลมีทุกเลข ทุกเบอร์นะครับตรงนี้ อันนี้เขาจะเปิดขายถึงประมาณ 5 โมงเย็นนี้ไม่มีแล้วนะครับเขาก็จะเก็บกัน
อย่าลงคลิปฝรั่งนะ
ใครที่ชอบซื้อเยอะๆก็มาตรงนี้ได้ครับ ราคาก็ตามตกลงนะครับ ไม่ได้ตาม ราคาจริงนะครับ ตามตกลงเลขสวยก็แพงหน่อยเลขไม่สวยก็ ถูกนะครับ ใบละ70ก็มีถ้าเลขไม่สวยเช่น00อะไรพวกนี้ นักเสี่ยงโชคก็มาตรงนี้ครับ บางคนก็มารับไปขายต่อบางคนก็มาซื้อเสี่ยงโชค แต่เดินเดี่ยวไม่ค่อยมีโชคเท่าไหร่ เลยไม่ได้ซื้อ ตรงนี้ ก็เป็น อนุสรณ์14 ตุลานะครับ ใครที่อยากเรียนรู้ประวัติศาสตร์ของ 14 ตุลานะครับก็มาที่นี่ได้เลยนะครับ เปิดให้เข้าชมฟรีนะครับ นี่ก็คืออนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะครับ ดูครับวัดนี้สวยงามมากๆเลยนะครับ นี่คือ รัชกาลที่3ของ กรุงรัตนโกสินทร์ แต่ก่อนแถวนี้เนี่ย จะขายพวก ประทัดนะครับแล้วก็พวกดอกไม้ไฟนะครับตรงนี้ เยอะมากๆครับแต่ทุกวันนี้ไม่ค่อยมีแล้วนะครับ ตรงนี้เป็นบริเวณสะพาน ผ่านฟ้าลีลาศนะครับ ตรงไปนั้นเป็นถนนราชดำเนินนอกนะครับ นี่เขาเรียก ป้อมมหากาพย์หรือเปล่าไม่แน่ใจ ที่มองเห็นเป็นเจดีย์อยู่ข้างหน้านะครับ ตรงนั้นเป็นวัดภูเขาทองนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปต่อเลย ตรงบริเวณนี้ก็เป็น บาทนะครับ มีพวก แถวนี้ก็จะมีประชาชนออกมา นั่งเล่นนะครับ ตรงนี้ มีทุกวันนะครับ ก็จะอยู่สภาพแบบนี้แหละตรงนี้ ก็จะมีกิจกรรมของเขานะครับมาเล่นหมากรุกหมากฮอต บริเวณนี้ครับแต่ก่อนนี้เขาอยู่ ที่สนามหลวงนะครับ แต่พอสนามหลวงปิดเขาก็ เคลื่อนย้ายมาอยู่บริเวณแถวนี้ บางคนก็เอาของมาขาย บางคนก็มานั่งเล่นพักผ่อนหย่อนใจครับ แถวนี้ ตรงนี้เป็น ซอยตอกสาเกนะครับ ก็จะมีประชาชนเอาของเอาอะไรมาวางขายอยู่ประมาณนี้แหละ นะครับ เดี๋ยวเราเดินดูว่าเขาขายอะไรกันมั่ง
โลลงโรเล็กเนี่ย2-3 แสนนะโรเล็กนะแต่ไอ้ปลาตรงปลาเต๊ะอะไรก็ได้
สุขุม ส่วนมากก็เป็นพวกพระนะครับ ของเก่า ส่วนมากเป็นพวกพระเครื่องนะครับ พวกของเก่าที่ออกมา ขาย องค์นี้สวยมาก ตอกสาเกนี่อยู่ตรง บริเวณ ด้านหลังของโรงแรมรอยัลนะครับ พื้นที่แห่งนี้ก็เป็น พื้นที่ค้าขาย ของ ประชาชนนะครับ น่าจะไม่มีการเก็บค่าที่นะครับ ใครมีอะไรก็เอามาขายได้เลย ตอนนี้ทางกทม.ก็กำลังขุดลอกคลองอยู่นะครับ อาจจะดูไม่สวยงามนะครับ โอเคนะครับ ขอปิดคลิปเดินเดี่ยวแถว ถนนราชดำเนินนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ให้เดินเดี่ยวต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ